อยากจะให้ของขวัญเล็กๆน้อยๆกับหนูดีนะคะ โดยการไปขอคลิปอวยพรวันเกิดจากต้นหนถ่ายส่งมาให้เรียบร้อยแล้วนี่แน่
ทำไมเป็นต้นหนนะ
อ้าว Happy birthday to you สวัสดีค่ะ Welcome to Mind's World ค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม มายเพิ่งกลับมาจากฉลองคริสต์มาสกับเพื่อนนะคะ แล้วก็ได้คุยกันแล้วถึงได้รู้ว่าวันที่ สาม มกราคมที่กำลังจะถึงเนี่ย เป็นวันเกิดของเพื่อนมายคนนึงนะคะ ที่ชื่อว่าหนูดีค่ะ ซึ่งหนูดีนะคะ ก็เป็นเพื่อนที่คอยดูแล take care ให้กำลังใจมายในหลาย ๆ เรื่องในปีที่ผ่านมานะคะ มายก็เลยคิดว่าอยากจะให้ของขวัญเล็กๆน้อยๆกับหนูดีนะคะ โดยการไปขอคลิปอวยพรวันเกิดจากต้นหนนะคะ ซึ่งเพื่อนมายเนี่ยชอบต้นหนมาก ชอบมากแบบว่าวิจัยปอตรีปีสี่เนี่ยก็ทำเรื่องเกี่ยวกับเสื้อผ้ายูนิเซ็กซ์เพราะว่ามีต้นหนเป็นไอดอลเป็นแรงบันดาลใจนะคะในการทำวิจัย ซึ่งมันก็จะพูดตลอดเลยว่าทุกครั้งที่ทำวิจัยก็จะเครียดแต่ว่าพอได้เห็นรูปต้นหนหรือได้เห็นต้นหนอะไรเงี้ยกรังก็จะรู้สึกแบบว่า happy กับการทำวิจัยมากขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะไมค์ก็จะส่งข้อความทาง direct ไอ จี นะคะไปหาต้นหนแล้วก็ขอคลิปอวยพรวันเกิดให้หน่อย อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องมาส่ง direct หาต้นหนก่อน ซึ่งก็ไม่รู้นะคะว่าต้นหนจะเห็นข้อความที่ไมค์ส่งไปหรือเปล่า เพราะว่าคิดว่าคนน่าจะส่งแบบข้อความ direct หาต้นหนเยอะมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ มาเองนะคะก็ได้เตรียมข้อความสั้นๆไว้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวกลัวแบบพิมพ์แล้วจะโลกตอนถ่ายอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเรามากดส่งกันเลยนะคะ โอเค โอเคค่ะ ก็ส่ง direct หาต้นหนเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าดู story ต้นหนก็คือ ต้นหนบอกว่านอนตอนนี้ตื่นกี่โมงมาดูกันนะคะ เพิ่งลง story นอนไปตอนทุ่มสี่สิบห้านะคะ เลยไม่มั่นใจว่าจะเล่นมือถืออยู่หรือว่าจะเห็นข้อความหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะ เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะมายส่ง direct ไปหาต้นหนนะบอกว่าต้นหนถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้หน่อยได้ไหมต้นหนก็น่ารักมากบ่ายวันนี้ก็คือถ่ายส่งมาให้เรียบร้อยแล้วนี่แน่ เอ่อหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ทำให้หนูดีมีความสุขในวันเกิดปีนี้นะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะหลอกล่อมันมาดูคลิปยังไงอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอลุ้นกันละกันนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่สองมกราคมค่ะจริงๆวันเกิดของหนูดีนะคือวันพรุ่งนี้นะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้นางมีปาร์ตี้ก็เลยไม่ว่างมาถ่ายคลิปให้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็จะมาถ่ายคลิปเซอร์ไพรส์วันเกิดล่วงหน้าหนูดีหนึ่งวันนะคะ ซึ่งไมค์ก็หลอกนางไว้ว่าเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายคลิปเป็นแบบรีวิวหน่อยว่าตอนที่ตัวเองสัมภาษณ์เข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็จะเป็นการเซอร์ไพรส์แบบที่นางไม่รู้ตัว หรือว่ามีเอะใจบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าตอนที่หนูดีมันรู้ว่าจริงๆแล้วคลิปนี้เนี่ยมันคือคลิปเซอร์ไพรส์ของมันจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ฮัลโหล
กูรอมึงจนหน้ากูซีดไปหนึ่ง
โอเคเริ่มเลยไหม
เริ่มเลยก็ได้
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะพูดแบบเออเดี๋ยวเข้าไปแบบว่าเอ้ยนี่คือพี่หนูดีนะคะเดี๋ยวแบบจะมาให้หนูดีแนะนำตัวนิดนึงแล้วก็ค่อยแบบว่าพูดว่าค่อยถามเนี่ยกูจะถามแล้วมึงก็ค่อยตอบกู
โอเคครับ
โอเคค่ะ
เต้นจังแอปแอร์นะเนี่ย
<laughs> โอเคนะห้าสี่สามสองฮัลโหล แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่หนูดี เย้ให้หนูดีแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอาแค่ชื่อเล่นเหรอ ชื่อพี่หนูดีนะคะ หนูดี หนูดี หนูดี
ให้หนูดีเล่าบรรยากาศหน่อยดีกว่าว่าตอนที่ไปสัมภาษณ์เข้าแบบมสวตอนนั้นเนี่ยมีแบบความรู้สึกยังไงบ้างแล้วตื่นเต้นไหมอะไรยังไงเจอคำถามอะไรบ้าง
ถ้าตื่นเต้นอ่ะ มันตื่นเต้นอยู่แล้วใช่ไหมแบบทุกคนอ่ะไอการสอบสัมภาษณ์มันก็ต้องมีความตื่นเต้นเล็กๆในใจแล้วยิ่งแบบนี่เป็นคนที่แบบ เป็นคนโลกอ่ะ เราก็เป็นคนที่พูดไม่รู้เรื่อง ก็เลยเหมือนว่าเออแบบมีความกังวลเพิ่มขึ้นมาระดับหนึ่ง
อะไรอย่างงี้แต่ว่าโชคดีที่ที่เจออาจารย์ตอนนั้นตอนนั้นเขาก็ถามทั่วไปก่อนว่าเออมาจากที่ไหนมาจากจังหวัดอะไรเรียนที่ไหนมาทำไมถึงมาเลือกก็คือไอ้ทำไมถึงเลือกเรียนสาขานี้ก็คือทุกคนอ่ะก็เนี่ยเราก็จะนั่งแบบกูไม่รู้กูไปจำอะไรอย่างงี้แต่เออถ้าเป็นประวัติศาสตร์ก็จะเออเหมือนนั่งฟังเรื่องอะไรอย่างงี้ใช่ปะเพราะว่าแบบคุณครูตอนคุณครูตอนประถมอ่ะเขาแบบเขา
เขาชอบแบบเล่าเรื่องให้ฟังแล้วมันรู้สึกเอ้ยประวัติศาสตร์มันน่าสนใจเราก็เลยรู้สึกว่าเราชอบ
มึง กูว่าตามึงแปลกๆอ่ะ
ไม่แปลกกูมองอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูส่งที่กู stop เมื่อกี้ให้มึงดูนะ
โอเคได้
กูว่าตามึงมันมันแบบล็อกแรกล็อกแรกอ่ะ
กูมองสองกล้องไง
กูกูไม่รู้ว่ามึงมึงจะไอ้นี่ไหมอ่ะแต่ว่ามึงลองดูว่าโอเคไหมคลิปมึงอ่ะ
โอ้ยต้นหน ทำไมเป็นต้นหนอะ
อ้าว
กูอ่านงานต่อไม่ได้แล้วเนี่ย มึงแกล้งกูเหรอกูร้องไห้ มึง มึง กูร้องไห้เลยแล้วกูจัดงานให้มึงยังไง
Happy birthday to you Happy birthday to you
มึงแกล้งกูเหรอ กูไม่ชอบมึงเลยอ่ะแล้วกูต้องแต่งหน้าใหม่ มึง
รู้ตัวไหมว่าจริงแล้วคลิปนี้มันคือคลิปอะไร
ไม่รู้ แล้วมึงแกล้งกูแล้วกูตั้งใจพูดมากเลยรู้ป่ะกูสาแบบแอบแออะ มึง เจกูรักมึงอะ
Happy birthday ครับ
โอ้ยโอ้ยเจ เฮ้ยมึงแต่ในคลิปกูสวยมากเลยอะตอนนี้ มากเลย
กูไม่ชอบมึงเลยอ่ะ
กูไม่ชอบมึงมากกว่าอีก กูอุตส่าห์แอบแอบเป็นพี่หนูดีที่น่ารักอะแล้วกูกำยังพูดไม่เออ กูลืมไปแล้วเนี่ย กูอยากกลับตีนมึงอะ น้ำตาแรกของกูเลยนะ มึงเป็นคนทำให้กูร้องไห้คนแรกของปี
เป็นไง happy ไหม ของขวัญวันเกิดปีนี้นะ
มึงอย่าเอาช็อตเมื่อกี้ลงนะ
Happy Birthday นะคะพี่หนูดี
ขอบคุณนะคะน้องๆ ขอให้น้องๆเข้าเรียนมหาลัยได้นะคะ
ขอให้มีความสุขกับปีนี้นะ แล้วก็ขอให้หนูดีไม่ร้องไห้อีกต่อไป
แต่มึงเป็นคนทำให้กูร้องไห้นะวันเนี้ย เติมลิปก่อนเผื่อต้นหนดู ต้นหนคะหนูชอบพี่มากเลยนะคะ หนูชอบพี่มากจริงๆ พี่ก็รู้ว่าหนูชอบพี่มาก เพื่อนรู้ทุกคนรู้พี่ก็น่าจะรู้ หนูยอม หนูทำวิจัยเรื่องเกี่ยวข้องกับพี่ ถึงแม้มันจะเหน็ดเหนื่อยแต่ว่าหนูชอบพี่มากแต่หนูก็ทำมันจนสำเร็จเพราะว่าพี่เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้หนูขอบคุณมากค่ะมึงอะเป็นหนึ่งคนที่กูอยากขอบคุณมากๆมากๆมากๆกูอยากจะร้องไห้อีกแล้วอะ
ไม่ต้องขอบคุณหรอกกูหาคอนเทนต์ลงช่อง
แต่มึงคอนเทนต์เฮียอยู่นะนะกูร้องไห้
แต่ว่าวันนี้กูเซอร์ไพรส์สำเร็จ
มึงเซอร์ไพรส์สำเร็จจริงๆ มึงรู้จริงๆว่ากูไม่รู้เรื่องเลยแบบว่าไม่รู้ว่าแบบมีคนจะเซอร์ไพรส์อ่ะเออเจ๊กูรักมึงอ่ะเดี๋ยวกูออกไปให้แม่บอกรักมึงด้วยคนได้ปะ
ได้เดี๋ยวกูนอนตัดวันนี้เลย
แม่ แม่อันนี้เพื่อนหนู คนที่คอยช่วยเหลือหนูเวลาทำงานแม่เนี่ยผู้ชายที่หนูชอบมาเขา
สวัสดีค่ะ
happy birthday หนูด้วย ใครอ่ะ ผู้ชายที่หนูชอบ เขารู้จักหนูดีได้ไง เขาเป็นดาราแม่ ประเทศอะไร ประเทศไทย แล้วแปลว่าหนูดีจะมีผัวเป็นดารา รู้ยังว่ากูเป็นคนยังไง เพราะใคร
ถือว่าวันนี้เซอร์ไพรส์สำเร็จนะคะ เดี๋ยวให้หนูดีพูดปิดคลิปให้หน่อยละกัน
รู้สึกดีใจมาก ดีใจมากๆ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 แล้วก็รู้สึกเซอร์ไพรส์มาก เพราะว่ากูไม่รู้อะไรเลย กูเตรียมตัวเพื่อที่จะหาสาระให้น้องๆ เพื่อที่จะเข้ามหาลัย แต่กูโดนเซอร์ไพรส์แล้วกูร้องไห้จริง ร้องไห้จริงนะคะทุกคน ขอบคุณต้นหนนะคะ ขอบคุณพี่ต้นมากๆ เขาดีใจมาก แล้วก็ดีใจที่แบบว่าพี่ถ่ายคลิปมา happy birthday เขาอืมแล้วเขาจะติดตามผลงานไปเรื่อยๆนะคะ ขอให้ปีนี้เราได้เจอกันบ่อยๆ สุดท้ายขอบคุณจริง แบบว่ามันเป็นบุคคลหนึ่งที่อยากขอบคุณมาเสมอไม่ว่าจะเรื่องไหน เพราะว่ามันให้ทั้งคำปรึกษาคอยเตือนสติด่า แล้วก็อยู่ด้วยกันมาทุกความรู้สึก อืม นั่นแหละมือจะร้องไห้แหละ ปิดกล้องเขิน นั่นแหละ <laughs> เป็นของขวัญที่รับรู้ว่าเป็นของขวัญวันเกิดอะเข้าใจปะ <laughs> ชิ้นแรก ก็เป็นคนแรกที่เซอร์ไพรส์ในปีนี้นะคะ ขอบคุณมาก รักมัน <laughs> รักเจ๊มายที่สุด ขอให้ทุกคนติดตามช่อง Mind's World นะคะ แล้วก็กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกองไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามเจ๊มายทุกคลิปนะ ติดตาม ไอ จี เขาด้วยนะ โสดนะคะ <laughs> เขินหน้าใครเขาจะมาหาแฟนกันแบบนี้แต่ว่าโสดนะคะ ทักมาคุยได้
ไอจีไอจีอะไรนะ
ไอ จี เดี๋ยวแปะไว้ข้างล่างนี้ขึ้น ขึ้นมา <laughs> ติ้ง อยู่ตรงนี้นะคะ ติดตามได้
ก็ดูคลิปนี้แล้วนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามหนูดีด้วยนะ หนูดีเป็นเด็กที่น่ารักมากๆแต่ว่าเป็นผู้หญิงที่แอบแอนิดนึงนะคะ
อุ้ยเขินเลยอะ
เดี๋ยวจะมีคลิปให้หนูดีมาพูดจริงๆจังๆนั่นแหละเกี่ยวกับรีวิวการสอบสัมภาษณ์เข้ามหาวิทยาลัยยังไงก็อย่าลืมติดตามช่องของ Minds เอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย หนูดีบ๊ายบาย เย้
สวัสดีครับหนูดี Happy Birthday นะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะจ๊ะ